สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสสเต้เตือนอัจฉริยะเผยวันที่มือปืนจะมาบุกยิงให้ยกเลิกงานทันทีสสเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความเตือนนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ระบุข้อความว่าถ้าพี่อาจจะเดินทางไปไหนต่างจังหวัดหรือกทมสิบสี่พฤษภาคมหกห้าขอให้ยกเลิกจะมีมือปืนสี่นายนั่งรถปิกอัพสีเขียวประกบยิงพี่อัดรอดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไว้แต่ตำรวจสองนายที่ไปด้วยไม่รอดท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ